คนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับวู้ฮู้ ตอนนี้เราก็จะมาสร้าง หาก่อน เราก็ใช้ไอ้นี่แล้วก็บล็อกทอง จากนั้น ก็หาเดี๋ยวปรับให้เป็นโหมด ให้ มันมีก่อน มีพวกมอสโอเค เราก็มาเริ่มสร้างกันเลย ก่อนอื่นต้องวางบล็อกเป็น3จากนั้นลองดู นี่มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสี เดี๋ยวจะสอนให้ ก่อนอื่นเลือกกระจก เลือกกระจกหลายๆสี มันจะได้ปนสีกัน อันนี้ไม่เกี่ยว เอาออกไป โอเค นี่ได้แล้ว เราก็เอา มานะครับ นี่ เราก็ต่อบล็อก เอ้ย ไม่ใช่ดิ อู้ดูดิ มันมีตั้งหลาย ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง จากนั้น เราก็ต่อตรงนี้ แล้วเราก็ใช้นี่ต่อ โอเค ต่อ ต่อเสร็จแล้วเราก็มาต่อส่วนที่เหลือกัน เราก็ทำการต่อไปสัก2 4 6 8 8นะครับ โอเค แล้วก็ทำการวาง โอ้ วางผิด วางผิด วาง แล้วก็วาง วาง วาง และ วาง เราจะทำเป็นบางอัน โอเค ได้มาแล้ว โอเค ปิด โอเค จากนั้น เราก็ทำการเปิดเลย แล้วเราก็เปิดไปเรื่อยๆ ดูดิ มันไม่มีเลย ดู หายวับเลย ลองอันนี้ออก ว้า ว้าเป็นไง หลายสีเลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างอื่น ผมเจอหมาน้อยด้วย ผมก็จะทำการสร้าง ไม่ใช่แบบนี้ ดู โอเค ก่อนอื่น หาก่อน หาก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไม่ อยู่ไหนวะ ผมหาก่อนนะครับ อ๋อ ทราย ทราย ผมก็เอาทรายมา ทราย แล้วก็เอา นี่มา แล้วก็ทำการเอาลาวา ลาวา แล้วก็เอา redstone น่าจะพอแล้ว โอเค มาเริ่มสร้างกันเลย ก่อนอื่น ต้องต่อบล็อก แล้วก็ต่อบล็อกให้มันสูงขึ้น ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย นี่ โอเค แป๊บหนึ่ง ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ นี่ไง เจอแล้ว โอเค ดูนะครับ พวก ถ้าเกิดใครดูนี่ต้องตะลึงแน่ โอเค โอเค โอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ เอาใหม่ แป๊บหนึ่ง โอเค อ้าว เออ โอเค จากนั้น ก็เอาสวิตช์ โอเค redstone มา สวิตช์แล้วก็ redstone โอ้ ต่อผิด ต่อผิด โอเค จากนั้นเอานี้ แล้วก็เอา redstone แล้วก็ดู ว้าว เป็นไง เป็นไงครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย